สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายทำอะไรคะ
โอ้ ยายกำลังอ่านหนังสือนะหลานเอ้ย ความเชื่อเกี่ยวกับเล็บนะลูก อยากรู้ไหม ดูสิ
น่า น่าสนใจจังเลย
ใช่ เนี่ยมันอยู่ในเล่มนี้ลูก ประเพณีไทย
ยายเอามาจากไหนคะ
ยาย ยายเอามาจากมัดไหมลูก พอดีมัดไหมน่ะเขาเอามาทำรายงาน ยายเห็นเนี่ยมันน่าสนุกลูก ยายเลยยืมมัดไหมมาอ่าน อ่ะ แล้วหนูมาทำไมล่ะลูกวันนี้
มาหามัดไหมค่ะ
มาหามัดไหมเหรอ อ่ะ มัดไหมเอ้ย แชมเปญมาหาลูก
มีอะไรคะคุณยาย
โอ้ พอดียายน่ะอ่านหนังสือเล่มนี้ของหนูใช่ไหมลูก แล้วแชมเปญน่ะเขาอยากจะรู้ว่าหนูน่ะเอามาจากไหนล่ะลูกเอ้ย
ยืมมาจากห้องสมุดโรงเรียนบุญสมวิทยาค่ะ
อ้าว แล้วถ้าแชมเปญอยากอ่านล่ะต้องทำยังไงล่ะลูก
เดี๋ยวพาไปยืมค่ะ
งั้นหนูไปนะคะคุณยาย
คุณยาย
อ้าวไหว้พระลูกเอ้ย
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนล้างมือก่อนนะคะ
มัดหมายเราอยากลืมหนังสือเล่มนี้จังเลย ทำยังไงดีล่ะ
เดี๋ยวเราพาไปถามคุณครูนะ
ครูคะอยากยืมหนังสือเล่มนี้จังเลย
หนังสือเล่มนี้ใช่ไหมคะ หนังสือเล่มนี้ยืมไม่ได้นะลูก เพราะว่าเป็นหนังสืออ่านเล่น ถ้าจะยืมหนังสือหนูต้องยืมหนังสือหมวดต่างๆทางด้านนี้นะคะ หนังสือที่หนูจะยืมได้ก็จะเป็นหนังสือหมวดต่างๆนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นหมวดเบ็ดเตล็ดนะคะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลย นี่คือหนังสือที่หนูจะสามารถยืมได้ อ่ะหนูลองมาดูนะคะ
หนูได้หนังสือแล้วนะคะ
ยืมหนังสือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
และนี่คือห้องสมุดสายชั้นมัธยมศึกษาของโรงเรียนบุญสมวิทยาค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามาลอง พ่อนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูผักไผ่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังพอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
ค่ะฐานการเรียนรู้การรักการอ่านนะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างได้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด รู้จักการบริหารจัดการเวลาให้เกิดประโยชน์ เด็กนักเรียนนะคะก็จะมีสมาธิในการอ่านหนังสือ มีความรอบรู้ มีความรอบคอบ รวมไปถึงนะคะก็มีทักษะในการอ่านที่ดี รวมไปถึงเรื่องของคำศัพท์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศัพท์ภาษาไทย ศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ โรงเรียนบุญสมวิทยานะคะ ก็ถือว่าได้เล็งเห็นความสำคัญของการอ่านของนักเรียนนะคะ จึงจัดให้มีห้องสมุดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดสายชั้นของมัธยม สายชั้นของประถม รวมไปถึงห้องสมุดเคลื่อนที่นะคะ ที่ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้และอ่านหนังสือนะคะ ได้อย่างพอเหมาะและพอเพียงค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพี่วีแล้วก็ช่อง V Game Kids วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายชื่ออาหารจากภาพนะครับผมเป็นอาหารภาคกลางจากภาพแล้วก็คำที่เรียงกันนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมทายชื่ออาหารภาคกลางจากภาพได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อาหารนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ยหมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือแกงเทโพ ข้อที่สองนะครับหมดเวลานะครับเฉลยก็คือต้มยำกุ้ง ข้อที่สามเฉลยข้อที่สามนะครับคำตอบก็คือแกงส้มดอกแค ข้อที่สี่หมดเวลานะครับเฉลยก็คือพะแนงหมู ข้อที่ห้า เฉลยข้อที่ห้านะครับคำตอบก็คือผัดไทยกุ้งสด ข้อที่หก หมดเวลาสำหรับข้อที่หกนะครับคำตอบก็คือมัสมั่น ข้อที่เจ็ดนะครับ เฉลยข้อที่เจ็ดก็คือผัดกระเพราปลาหมึก ข้อที่แปด เฉลยข้อที่แปดนะครับคำตอบก็คือพะโล้ ข้อที่เก้า หมดเวลานะครับคำตอบก็คือหลนปู ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบ และคำตอบข้อที่สิบก็คือหมูสโลง จบ